สวัสดีครับ วันนี้เราจะมายิงปืนที่สนามยิงปืนนครสวรรค์เขาเขียวนะฮะ ปืนของน้องโอ้ด้วย มีขนาดเก้า ก๊อกยี่สิบหกนะฮะนี่ฮะยี่สิบหก แล้วก็จะมี Smith and Channcl นะครับผมของผมเอง นะครับเปรียบเทียบนะฮะปืน กระบอกใกล้เคียงกันไหมครับใกล้เคียงกันเลย ลูกกระสุนนี่นะครับ สองกล่องเต็มๆเลยแต่อาจจะยิงไม่ถึง พาน้องโอมาฝึกซ้อม เพื่อ ชำนาญในการใช้อาวุธปืนเป็นปืนพกสั้นนะครับผม ก็ มาที่สนามเขาเขียวได้นะครับผมถ้าใครว่างหรือใครอยู่แถวๆนี้ก็ มายิงได้แนะนำที่นี่สนามบรรยากาศดีครับ ทาทาสีใหม่ด้วย นี่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะเริ่มยิงกันเลย อันนี้ก็ ขนาดเก้านะคู่นะครับเก้ามอนะคู่เลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอจบรีวิวปืนเท่านี้เดี๋ยวไปทำคลิปตอนยิงอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ ไอโอเตรียม